อ่ะโอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผม Redfilling และวันนี้ก็อยู่ในเกม Scrap Mechanic กันใน part ที่ ห้า แล้วนะครับผม โอเคครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้ว แล้วก็ดูเหมือนว่าเอ่อตัวเกมนั้นจะมีเอ่อการอัปเดตไปเยอะพอสมควรครับ ซึ่งผมก็ เพิ่งได้กลับมาเล่นครับ ไม่แน่ใจว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะ แล้วก็แม่งลืมวิธีการเล่นกันไปหมดแล้วด้วย แต่ลองกลับไปดูที่แปลงผักของเราสิ ตอนนี้ โอ้โห ไม่เหลืออะไรแล้วครับ ตอนนี้แปลงผักของเรา น่าจะเละครับ โอเค สำหรับวันนี้จาก เอ่อ ถ้าจำไม่ผิด ตอนที่เราไปเอา เอ่อ อะไรนะ ไอ้ ฝ้ายใช่ไหม อ่า เพื่อจะมาทำเบาะรถ โอเค ไหนเราเช็คดูสิ ตอนนี้มีอะไรที่เราทำได้แล้วบ้าง อ่า ตอนนี้เราทำเบาะนั่งแบบ ใหม่ได้แล้วครับ เบาะขับรถนะครับ นี่ไง Driver Seat หนึ่งนะฮะ โอเค เราจะ มัน น่าจะดีกว่าอันเก่าเนาะ โอเค งั้นเราสร้างกันเลยครับทุกคน วันนี้ดูเหมือนเราจะต้อง เอ่อ ทำแปลงผักใหม่ทั้งหมดเลยครับ คือต้องทำใหม่หลายอย่างอะ่ะ <laughs> เพิ่งกลับมาเล่นใหม่ก็ลืมวิธีการเล่นไปนิดไปบ้างนะครับ โอเค เอ่อ ไหนดูของในตัวนี้ตอนนี้ โอ้โห เยอะอยู่นะ เดี๋ยวขอจัดวางกัน ของเยอะอยู่ อันนี้เดี๋ยว อืม ถ้าจำไม่ผิด โอเค โอเค งัดก่อน เบี้ยวเบี้ยว อืม ประมาณนี้ ก็ได้ละ อืม ไหนดูในกล่องสิ ตอนนี้ของในกล่องก็เยอะมากครับ ปึ๊บ อืม เดี๋ยวจัดไงดีเดี๋ยวสุ่มๆใส่ไว้ก่อนแล้วกันนะ ปึ๊บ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 เยอะมาก เรียกได้ว่าเต็มครับ เต็มจริงๆ อันนี้เดี๋ยวเอาไปวาง เอ่อ ขอจัดก่อน โห ลืมจริงๆนะเนี่ย ลืมวิธีการเล่นเลย โอเค ดูเหมือนเราจะทำเจ้าเบาะรถเสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน ปึ๊บ อ่า รถคันเก่าของเรา ตอนนี้ได้เวลาปรับปรุงเบาะแล้วครับ เดี๋ยวขอปรับเป็นอันนี้กัน นี่ โอเค เฮ้ย งานเข้า ลืมลืมลืม เอาอีกแล้ว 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 โอ้โห อันตราย อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สักครู่ โอเค ตอนนี้ถ้าเราวาง โอ้ย กดผิด โอ้โห นี่ไม่ได้เล่นนานครับจะเป็นอย่างนี้แล้วครับ อาการออก ปึ๊บปึ๊บ วางได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้ น่าจะติดตัวแล้วครับ โอเค งั้นเอาเป็นเราต้องรื้อก่อน โห รื้อเยอะเลยนะเนี่ย รื้อเยอะพอสมควร ไม่แน่เราอาจจะทำประตูรถด้วยก็ได้ครับทุกคน แต่ตอนนี้เดี๋ยว ขอรื้อกัน รถของเรานะฮะ รถทำมาหากิน นี่ โอเค ตอนนี้สภาพก็อยู่ประมาณนี้ เฮ้ย แปะอะไรผิดเปล่าวะ โอเค ตำแหน่งนี้อาจจะไม่ค่อยดี เดี๋ยวเราจะย้ายกันไป โอ้ย วางผิด ย้ายก่อนดีกว่าเนาะ เอาไปที่ที่มีแสง โอเค ประมาณนี้ วันนี้เราจะมาปรับปรุง เอ่อ โฉม รถคันนี้กันนะครับ นี่ รถที่มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม ลบ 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 เอามาวางที่ ที่ขับกัน นี่ โอ้โห ที่ขับใหม่เท่มาก โอ้โห ดูแบบ เจ๋งขึ้นเยอะ อันนี้อะไรไม่รู้ เดี๋ยวเอาก่อน กดผิดอีกแล้ว จะกดวางไปกดลบตลอด โอเค ดูดีขึ้นมาระดับหนึ่งละ เดี๋ยวก่อนนะ ขอคิดแป๊บ ขอใช้ความคิดหน่อย อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นกระจก โอเค ถ้าเกิดเรา โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เราจะวาง เอ่อ เฮ้ย เกือบละ เกือบละ หิวครับ หิว เกือบลืมดูเลย เอ่อ ตอนนี้เรามีอาหารอยู่ประมาณนี้ กินเข้าไปกัน โอเค นมนี่คืออาหารหลักของเราเลยครับ แม่งบวกทั้งน้ำบวกทั้งอาหาร โคตรจะดี โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำ ประตูรถกันครับทุกคน ซึ่งประตูรถของเรานั้นจะเป็นยังไง ต้องรอดูครับ ปึ๊บ อ่า แปะไปก่อน เอ๊ะ เดี๋ยว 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 ถ้าเราแปะอย่างนั้นมันจะหันได้ไหมเนี่ย เออ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป ป๊บแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งดูเหมือนเราจะต้องใช้ท่อเหล็กนี้แล้วล่ะครับ นี้เราคือ Metal Block โอเค มี แปดสิบ อัน อืม ขอเวลาคิดแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ โอเค สักสองอันแล้วกัน โอเค อันนี้สักหนึ่งสองสามสี่ห้า หก หกอันเลย เกมนี้มันเสียอย่างนึงครับ พอเกิดกดสร้างแล้วมันแบบยกเลิกไม่ได้อ่ะ เออ เนี่ย เนี่ย ถ้าเกิดมีแบบเผลอกดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ กดยกเลิกได้มันจะดีมากเลย แต่นี้มันไม่มี โอเค ตอนนี้ ตอนนี้เดี๋ยวค่อยมาครับ เราจะไปวางกัน อ่า เท่าที่ดูมา เราจะต้องทำประมาณนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ้ายยะ นี่เลย สาเหตุที่ต้องทำแบบนี้ก็คือ มันแบบ ถ้ามันทำแบบนี้ก็คือเวลามันปิดเปิดมันจะชนกันอ่ะ มันถ้ามันเป็นบล็อกเดียวกัน โอเค ก็เลยต้องใช้บล็อกแบบนี้ ทีนี้ เราจะมาดูกันว่า ในประตูเนี่ยมันจะเปิดได้จริงหรือเปล่า โอ้โห เดี๋ยว อันนี้ ปึ๊บ โอเค มาทดลองกัน เอิ่ม ใช้อะไรวะ นี่ไง อันสุดท้ายสุด โอ้ ลืมไปต้องมีปุ่มเปิดประตูด้วยนี่หว่า อันไหนดีวะ เดี๋ยว ไปดูที่ตู้คราฟดิ มันมีอะไรที่เราพอจะคราฟเป็นปุ่มเปิดปิดได้บ้างวะเนี่ย สวิตช์ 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 อันนี้เหรอ โอเค สักสองอันก็ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก็บไว้หมด โอเค เอามาหนึ่งอันหนึ่งก่อน อยู่ในช่วงใช้ความคิดครับตอนนี้ อืม อันไหนนะ เมื่อกี้ โอเค อยู่นี่ ทีนี้เราก็แปะไว้ตรงไหนดี ถ้าเอาตรงนี้มันก็สูงไปไหม ดูดิ ตรงนี้น่าจะ work สุด โอเค มาเชื่อมวงจรกัน เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ติดอะไรวะ อ้าว เฮ้ย ติดบั๊กเฉย แป๊บหนึ่ง ไอ้วงฟ้าๆเนี่ยมันต้องเชื่อมกับเครื่องยนต์อย่างเดียวเหรอ โถไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ออกครับออก งั้นเราต้องเปลี่ยนเป็นอันนี้ดูซิ อ่าสวิตช์เปิดปิดอย่างเงี้ย โอ้ไม่ได้อีกแล้วว่ะ ทำไงดีวะเนี่ย แล้วนี่มันต้องเชื่อมกับนี่อย่างเดียวเลยหรือ โอเคครับไม่ได้ครับแสดงว่าเราคง เราคงจะทำมันไม่ได้แล้วล่ะโอเคงั้นก็ช่างมันเถอะ ปิด ออกไป ทำไม่ได้ครับแผนการนี้ล่มซะละ อืม งั้นคงต้อง เอาเป็นเปลี่ยน เปลี่ยนรูปร่างรถเลยแล้วกัน ถอดมาเลยอืม ถอดมาเลยถอดมาเลยถอดมาเลย เดี๋ยวครับเดี๋ยวเราจะออกแบบรถใหม่กัน โอเคครับ ในที่สุดรถเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ตอนนี้ก็ออกมาเป็นทรงรถกระบะเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เหลือแค่ไฟท้ายนะครับ โอเค เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ ขอเวลาอีกสักครู่หนึ่ง <laughs> ใช้เวลาสร้างนานไปหน่อย เอาละ โอเคครับ ตอนนี้รถของเราก็ได้ปรับปรุงสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยครับ นี่ดูดีกว่าเดิมเยอะเลย นี่มีกระจกหน้าครับ กระจกหน้าเปลี่ยนใหม่ครับ นี่ดูแบบเป็น แหม ดูเป็นรถขึ้นนะครับ แหม โอเคครับ แต่ว่าปัญหาหลักของเราคือตอนนี้ก็คือ น้ำมันไม่มีครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ของพวกนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาไปตามหาน้ำมันกันเถอะครับ โอเค โอ้โห ตอนนี้ ดูเหมือนว่าใต้ทะเลมันมืดมากเลยครับ แต่ว่าเราก็ต้อง ตามหาน้ำมันครับ โอเค เท่าที่จำไม่ผิดเราต้องมาจัดการไอ้เจ้าบุ๋มนี่ คลิกขวาครับ ดูเหมือนเราจะได้มาเป็น โอเค ได้มาแล้ว ซึ่งเปลือกหอยนี่ก็ไม่แน่ใจว่าเอาไปทำอะไร เจอก็เก็บไปหน่อยแล้วกันเนาะ โอเค น้ำมัน น้ำมัน วันนี้ก็เป็นเวลาตอนกลางคืนนะครับ ใช้เวลาสร้างรถนานไปหน่อย ใช้จนถึงมืดเลย โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค โอเค เอ้ย ลืม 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 เฮ้ย ลืมซะงั้น เราต้องเอาน้ำมันไป ไป ไปเผากันนะครับ ให้มันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ เออ นี่ต้องเป็นถังนี้ก่อน โอเค ปึ๊บ อ่า เราได้น้ำมันมาแล้ว โอเค ไป เราจะไปลองขับรถกันครับทุกคน รถกระบะซิ่งของเรา ดูซิว่ามันจะไปได้ไกลสักแค่ไหนเชียว ปึ๊บ นี่ไง เอ้ย อย่าพึ่งดิ ทำไมพอเร่งความไวปุ๊บมันไปเองวะ อ๋อ โอ้โห เราข้ามขั้นตอนไปขั้นตอนหนึ่งครับทุกคน เราลืมเชื่อมเครื่องยนต์ไปกับเจ้านี่ โอ้โห ได้ไงกันเนี่ย รถเราจะต้องแรงครับ ขอย้ำว่าต้องแรง แต่มันจะกินน้ำมันหน่อย เฮ้ย มาแล้วว่ะ ใช้ได้เลยครับ ตอนนี้ โอ้โห รถยก รถยก โอ้โห แรงมาก แรงมาก หืม รถถึงกับโยกหน้าเลยครับทุกคัน โอ้ นี่ สุดยอด <laughs> นี่ รถแดกครับ รถแดก เออ ข้าวโพดกระเด็นไปดี นี่ยกหน้าครับ ยกหน้า <laughs> เดี๋ยวก่อน <laughs> แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง รู้สึกเร็วเกินนะฮะ มันไม่ดีนะ เร็วเกินก็เปิดน้ำมันนะ สักสองขีดก็แล้วกัน มันก็ไม่ได้ช้าครับ สองขีด โอเค เราจะไปกันต่อ โอ้ ถ้าแบบนี้มันช้าเกินอีก โอ้ สามขีด สามขีด ประมาณสามขีดกำลังดีครับ เดี๋ยวเราจะอัปเกรดเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ดูเหมือนจะต้องใช้ไอ้นี่ ไอ้ที่อัปเกรดสี่อัน ตอนนี้เรามีกี่อันแล้ววะ ไปเช็คดิ ไปเช็คซิ ที่อัปเกรดครับได้ไหม ที่อัปเกรด ที่อัปเกรด ที่อัปเกรดดูเหมือนจะ craft ไม่ได้นะครับ น่าจะมี drop อย่างเดียว โอเค เอ่อ ที่อัปเกรด อ๋อ มีสามอันเองเหรอ โอ้โห มีน้อยมาก โอเค ตอนนี้ที่เราต้องทำ <laughs> ขอเคลียร์ของกัน ของเยอะมาก เยอะเกินด้วย ปึ๊บ อ่ะ โอเค ถังรดน้ำ เอามาไว้แถวนี้กัน เฮ้ย วางไม่ได้เหรอ อ้าว เวนวางไม่ได้แล้วไปขุดอะไรมาอีกเนี่ย มือคันจริงๆเลย อืม โอเค โอ้ ถังรดน้ำวางไม่ได้ละ เฮ้ย อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว ต้องกด F ก่อน ตอนนี้ขอวางเก็บไว้ก่อนเนาะ ของมันเต็มเหลือเกิน เต็มมากๆ อื โอเค วางเก็บไว้กัน เออ รู้สึกเหมือนเราจะขาดอะไรไป เราขาดท่อรถนี่หว่า เราลืมได้ไงวะเนี่ย เออ นี่ขอทำเป็นท่อรถหน่อยเนาะ ท่อรถกระบะของเรา เออ ลืมให้ทุกคนดูครับ นี่ตรงนี้ ผมใส่อันนี้เข้าไป อีไฟใต้ท้องรถครับ นี่โคตรเท่ อารมณ์แบบรถแต่งครับ มีไฟใต้ท้องรถอ่ะ โอ้เท่มาก นี่มีท่อสองท่อครับ โอเค แผงวงจรนี่เครื่องยนต์อิเล็กทรอนิกส์ของที่เราคราฟขึ้นมาเราจะเก็บไว้ในนี้ โอเค เอ๊ะ แต่ขอเอานี่มากัน ลืมอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตกแต่งรถนิดนึงครับ อาจจะเพิ่มอะไรได้นิดหน่อยเนาะ ข้างหน้านี่เดี๋ยว อืม เอานี้มาสิ ถ้าเราเติมประมาณนี้ นี่ อ๋อ เป็นไง พอใช้ได้นะ อันนี้ก็เติมนี้ อ๋อ ดูแบบดูดีขึ้น ข้างหลังด้วยดีไหม เออ ข้างหลังก็น่าเติมเหมือนกันนะครับเนี่ย เออ เติมดีกว่า น้อยแล้วก็มีไอ้นี่เหลืออยู่ ตึ๊บ เฮ้ย ดูเท่ขึ้นมาเลยอ่ะ เออ ใช่เลยเนี่ย ดูเท่ขึ้นมาเลย โอเค เออ อะไรวะเนี่ย เออ เราลืมไปเลย รถเราไม่มีกระจกรถนี่หว่า อันนี้พอจะแปะได้ไหม เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ต้องอยู่แบบนี้ดิ นี่ไง กระจกข้างเรา ใช้อะไรดีวะเนี่ย คิดกัน เอ้ย เราเกือบลืมไปเลย รถเราต้องมี เอ่อ สิ่งสิ่งหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้นี่ วิทยุไงล่ะ แล้วก็ปุ่มกดเปิดปิด เอ่อ เปิดปิดต้องเป็นสวิตช์อันนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปตกแต่งภายในกัน อืม ข้างนอกนี่ ถ้าให้ดี กระจกรถตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะเอาอะไรมาทำเป็นกระจกรถดี อืม เฮ้ย อันนี้วางให้ด้วย เดี๋ยวนะ ไม่วางเลยด้วยเหรอวะเนี่ย โอเค กระจกรถก็คงต้องเอาเป็นแบบนี้ไปก่อนเนาะ สมมุติกัน อ่า อย่างน้อยก็ดูเหมือนรถขึ้นทุก เหมือนรถมากขึ้น โอเค ต่อไปเราจะวางวิทยุเครื่องเสียงไว้ตรงไหนของรถดี อืม เอ่อ รถเรามีติดเครื่องเสียงด้วย นี่ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเสามัน ไอ้นี่อะ ใช่ไหม เออ นี่ต้องแบบนี้ ดูดีขึ้น เอ่อ สวิตช์เปิดปิดน่าจะต้องแปะไว้แถวๆนี้แหละครับ แล้วก็ต่อวงจรกัน ต่อให้ไปโดนวิทยุ นี่ไง เริ่มเปิดสิ นี่ไง เท่เลย งานนี้เท่ขึ้นเยอะ อันนี้ผมเร่งสุดยังวะเนี่ย อ๋อ ยังไม่สุดเหรอ เออ เดี๋ยวนะ แค่สุดละ โอ้ สว่างจ้าเลยครับด้านข้างรถ แต่ว่าทำไมไฟด้านนี้มันไม่ออกวะ เออ เราแปะด้านผิด นี่เหรอ ถูกไหมเนี่ย โอเค โอ้ย กดผิดอีกละ โอเค เสร็จสมบูรณ์ครับตอนนี้ รถของเรา เอ้ย เกือบลืม เกือบลืมอีกแล้ว โอ้โห ว่าจะเสร็จหลายทีแล้ว ไม่เสร็จสักที <laughs> เออ เราเกือบวางกระถางต้นไม้ฮะ ตกแต่งนะ เดี๋ยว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  ต้องเก็บของกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคครับ ตอนนี้เราก็สร้างรถเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ โอ้จะเท่ เท่จัดจัด ตอนนี้ก็ไหนดูซิ ดูภายในซิ ดูภายใน ดูภายใน ภายในกดไงวะ เอ้ย จะชนแล้ว จะชนแล้ว เออ โอ้โห ภายในกว้างมากอ่ะ ทุกคน โอ้นี่ดูดิ เห็นหมดอ่ะ ด้านข้าง ด้านหน้า โอ้โห ดีว่ะ เจ๋งครับ เจ๋ง โหใช้ได้เลย โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ สำหรับนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ใน วิดีโอหน้านะครับ ว่าเราจะไปทำอะไรกันต่อนะครับ ตอนนี้เราก็ได้รถกันมาแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ